วันนี้ก็คงไม่ได้ไหว้พระพรหมอาจารย์ถ้าดู โอ้โห คนต่อคิวรอไหว้พระพรหมเดี๋ยวฉันค่อยมา วันนี้ฉันถ่ายให้ดูก่อน คนมาไหว้เยอะมาก ที่นี่แหละจ้ะที่ฉันได้เงินเป็นสิบสิบล้าน
ไม่ไปแล้วไง
เราเลยขึ้นมาสักการะมุมบนนะคะ ขอพรได้เหมือนกัน เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ย ค่อยมาขอพรแบบว่า เต็มๆนะคะสักการะมุมบนกันค่ะ